กดติดตามกดกระดิ่ง Healthy Full ด้วยนะคะ กดเลย แดดร้อนก่อโรค แดดในยุคนี้ร้อนขึ้นมากทุกๆปีนะคะ และการตากแดดติดต่อกันเป็นเวลานาน เสี่ยงรับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนัง และผลกระทบต่อดวงตา ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวหนังที่ผิดปกติ เสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังในระยะยาวได้ ระดับความเข้มข้นของรังสี UV ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนี้ ทำให้เสี่ยงต่อสุขภาพสูงขึ้น มีผลกระทบต่อผิวหนังได้แก่ ผิวไหม้จากแดด ผิวแก่ก่อนวัย มะเร็งผิวหนัง และส่งผลกระทบต่อดวงตา หากไม่มีการป้องกันอาจทำให้เกิดกระจกตาอักเสบ ภาวะจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ และในระยะยาวอาจเกิดต้อเนื้อ ต้อลม หรือต้อกระจก กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังเป็นพิเศษได้แก่ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ นักท่องเที่ยว คนที่ทำงานกลางแจ้งติดต่อกันเป็นเวลานาน เราป้องกันรังสี UV ทำได้โดยอยู่ในที่พักอาศัย อาคารหรือในร่ม โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพผิวแพ้ง่าย หรือภูมิแพ้ หลีกเลี่ยงการตากแดดในช่วงเวลาที่มีรังสี UV สูง คือเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หากจำเป็นต้องตากแดด ควรใส่เสื้อแขนยาวสีอ่อน หลวม มีน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดี กางร่ม หรือสวมหมวกปีกกว้าง ใส่แว่นตากันแดด ทาครีมกันแดด SPF 30 ขึ้นไป ทุก 2 ชั่วโมง สำหรับผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง ควรจัดตารางเวลาทำงานสลับกับการพักเป็นระยะในที่ร่ม เพื่อลดความเสี่ยงจากการรับรังสี UV ด้วยค่ะ แดดร้อนแบบนี้ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ป้องกันไว้จะได้ไม่เป็นโรคร้ายค่ะ